อ๋อ ฉันว่าฉันจะเปิดร้านวันแรกอะฉันว่าฉันเปิดร้านตรงนี้แหละที่ดินกว้างดีก่อนอื่นฉันซื้อของแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ กับผลไม้ต่างๆมาแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาช่วยกันเปิดร้านให้กับทไวไลท์ผู้น่าสงสารหน่อยได้ไหมคะ เราจะเปิดตรงนี้นะคะ จากนั้นมาเริ่มเปิดร้านกันเลย เริ่มแรกนะคะ แล้วก็จะวางตัวนี้ เป็นที่วางเตาผิงยูนิคอร์นนะคะ แล้วเราก็จะเอาอันที่ว่าเตาแก๊สที่แบบเอากระทะเอาอะไรไปใส่แล้วมันก็จะมอดนะคะ แล้วเราก็ทำท่าว่ามีไฟอยู่ในนี้เหมือนจุดไฟแล้วก็เป็นเตาแก๊สวางของนะคะ อย่างที่สองค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็น อ่างล้างผลไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นอ่างล้างผลไม้ เราก็จะไว้ตรงนี้ ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นตะกร้าผลไม้ นี่นะคะมีรูปด้วย กล้วยแอปเปิลแล้วก็ มะม่วง แล้วเราก็จะเอาสตรอเบอรี่มาใส่นะคะ เป็นผลไม้ ปกติอันนี้เขาจะให้ใส่2อย่างได้นะคะ แต่มีรูปใส่ให้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นองุ่นเขียวนะคะ แต่ ยังไม่สีม่วงแต่ก็กินอร่อย ส่วนอันต่อไปก็จะเป็นโต๊ะวางของนะคะ วางแบบนี้ด้านในนี้เขาจะให้เอาสมุดสูตรอาหารใส่ไปนะคะ แล้วเราก็จะมาวางสูตรอาหารเหมือนที่เราบอกกันนะคะ นี่ค่ะสูตรอาหารของทไวไลท์ แล้วเราก็เอาไปวางตรงนี้ ส่วนอันต่อไปเราก็จะวางอันนี้นะคะ มันเป็นสูตรลับของทไวไลท์ที่แบบว่าเป็นกระป๋องขนมใส่ไปในขนมแล้วก็ทำให้อร่อยมากๆเลย เอาไปแล้วเราก็จะมาวางชากันนะคะ ใส่อันนี้เราก็จะวางน้ำสำหรับลูกค้า เราก็จะมาวางกล่องขนมนะคะ โอเค แต่เหลือโต๊ะอันสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่เราลืมอันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาอาหารตกแต่งร้านของทไวไลท์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ที่เราจะวางไว้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นโต๊ะเหมือนกัน มีโต๊ะแค่2อันนะคะ แล้วก็เริ่มเปิดร้านกันเลยค่ะ เฮ้ยร้านเราแสงมากเลยวันนี้จะเปิดร้านวันแรก เป็นโต๊ะสำหรับลูกค้าตอนไหนจะมานะ แล้วพวกเธอเข้ามาสิ วันนี้เจ้าหญิงสปาร์เคิลโทรสปาร์เคิลเปิดร้านใหม่แล้วนะ ฉันอยากกินอาหารจนใจจะขาดแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆเรานั่งโต๊ะนี้กันนะ ฉันมาแล้ว มาแล้วสิสวีตี้เบล ฉันมาแล้ ว เจ้าหญิงคะเราพร้อมจะสั่งอาหารแล้วค่ะ ได้เลยจ้ะ นี่ สูตรอาหารนะคะ สั่งด้วยกันนะคะ ว้าว มีคาปูชิโน่ด้วย พิซซ่า ว้าว อาหารร้านนี้เยอะแยะจัง ฉันว่าฉันอยากกินโดนัท ว้าว เป็นโดนัทสอดไส้สีเขียวด้วย แล้วฉันบ้างล่ะ <gasps> มีตั้งหลายอย่าง ฉันอยากจะกินน้ำเรนโบว์ มันน่าจะอร่อยนะ แต่ดีที่พี่เรนโบว์ดันไม่มา ฉันจะต้องไม่ให้แย่ง ขอฉันบ้างสิ <gasps> อะไรเนี่ย เป็นขนมอร่อยมากๆเลย วุ้นขนมสำหรับเด็ก วุ้นขนมสำหรับเด็กเหรอ ฮะ วุ้นขนมสำหรับเด็ก ฉันไม่กินพวกนั้นนะ ขอกินวุ้นขนมสำหรับเด็กดีกว่า คนทวไลคะเราสั่งค่ะ วุ้นขนมสำหรับเด็กอะคะ ใช่ค่ะ มีแต่เด็กๆอยากกินได้เป็นรูปการ์ตูนน่ารักนะคะ แต่มันแพงมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรพวกเรารวมเงินกันได้ โอเคได้จ้ะ มิตรภาพคือสิ่งสำคัญ ไปก่อนนะคะ ฉันอยากมากินมันมาแล้ว ฉันก็เหมือนกัน ใช่ ฉันก็เหมือนกัน มาแล้วค่ะ วุ้นขนมสำหรับเด็ก โอ๊ย นี่ค่ะกินให้อร่อยนะคะ ยำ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 
ได้
อิ่มมากๆเลย อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนี่ค่ะ คุณรวมกันแล้ว โอเคจ้า นี่อาหารอร่อย จะแวะมาใหม่นะคะ วันนี้ขายดีจัง สวัสดีครับ ผมมาสั่งอาหารครับ ได้เลยค่ะ คุณจะสั่งอะไรคะ ว้าว เปิดหน้าแรกเห็นพายเลย ขอสั่งพายหนึ่งที่นะคะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว ว้าว น่ากินมากๆเลย ผมอยากกินเดี๋ยวนี้เลย เอ้ย ยำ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  รสชาติอร่อยด้วย ยำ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  ร้านนี้อร่อยมากเลยครับ ผมจะแวะมาอีกนะครับ นี่ครับตัง ขอบคุณค่ะ แล้วมาใหม่นะคะ ครับ จะถึงชั่วโมงสุดท้ายแล้ว ฉันว่าฉันได้ปิดร้านนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร รอฉันด้วย ฉันอยากกินอาหาร แต่สไปซ์นายเป็นสัตว์เลี้ยงฉันนะ นายก็ได้กินอยู่แล้ว ฉันอยากมากินร้านเธอ ร้านเธอสวยมากๆเลย แต่ฉันขอฟรีได้ไหม เอ้ย ได้ แล้วนายจะกินอะไรล่ะ ฉันขอเป็น น้ำเรนโบว์กับ ขนมเค้กนะ เออได้ เธอไปนั่งรอสิ
น้ำแรมโบขนมเค้ก
เย้
ทำได้
ได้แล้วสไปซ์อย่าลืมเติมชาด้วยนะ ว้าว ว้าว น่ากินมากๆเลย ขนมเค้กราดด้วยช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ แล้วก็ครีม ว้าว ฉันอยากกินมานานแล้ว ฉันอยากรู้จังว่าสูตรลับเธอจะอร่อยแค่ไหน ยำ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  อร่อยมากเลย ฉันรักเธอที่สุดเลย ทไวไลท์จะทำอันนี้ให้ฉันกินตลอดได้ไห ไหมอ๋อได้สิ เย้ ถ้าปิดร้านแล้ว แล้วขนมกล่องนี้มันอะไรอ่ะ <gasps> นี่มันขนมที่ฉันจะเอาไปให้อ่ะ จะไปให้ ทไวลี่นี่นะฉันต้องรีบไปแล้ว เรามีนัดกินขนมกันไม่ใช่เหรอตอนไหนเธอจะมาเนี่ย ไวโอลี่ฉันมาแล้วสายไหม ไม่สายหรอก นี่ไงขนมที่ตามนัด ฉันลองเปิดดูนะ ทำไมเปิดยากขนาดนี้เนี่ย หน้าตาเป็นสีชมพูเหลืองเหรอ ใช่ ฉันจะลองกินดูก็แล้วกันนะ ยำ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  ยำยำยำอร่อยทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย ขนมนี้มันอร่อยมากเลย เธอสมควรเป็นเปิดร้านนะล่ะ เธอทำขนมอร่อยมากเลย ใช่ ขอบคุณเธอมากเลยนะ ไปเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า โอเค อ่ะ